เตรียมลงพาย
หัวเรือเป็นโค้ชแปะนะคะท้ายเรือเป็นพี่ผันหน้าขาวค่ะสำหรับจักรนารายณ์88นะคะหวังแชมป์เต็มที่ค่ะเมื่อวานได้มีโอกาสคุยกับสจโด
อืม
บอกจัดเต็ม 100% ค่ะ
ตั้งแล้วค่ะ ออกมาแล้วค่ะ
เร็วทันใจไวทันตาไม่เสียเวลาต่อการรอคอยเป็นมาแล้ว3แชมป์3แชมป์ถ้วยพระราชทานในสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพี่จักรหรือพี่โดงพี่จักรพี่โดงผายแรงแซงนามาล่องน้ำน้ำมันตกกระจายหรือเปล่าตกกระจายหรือเปล่าใส่เสื้อแดงในน้ำแม่โขงแรงนาวานาวานาวาผายแรงผายพี่ผายตีตื้นมาแต่ว่าจักรนารายณ์ไม่ไว้ใจเว้ยจะเป็นแชมป์ใน3แม่น้ำ4แม่น้ำจะเป็นแชมป์4แม่น้ำแม่น้ำท่าจีนสนามสุดท้ายจะเป็นได้ไม่ได้ผายแรงแซงมาจักรนารายณ์เริ่มจะหิวจักรนารายณ์เริ่มจะหิวไอ้หนุ่มมันเมาตกใจหรือเปล่าเมาแล้วเว้ยเมาแล้วเว้ย
เอาละเว้ยจะเบาลงหรือเบาขึ้นแต่จะเบาใจหรือเปล่าแต่ตอนนี้เริ่มสบายใจเล็กน้อยถึงปานกลางในนามว่าจักรนารายณ์ในร่องน้ำสีแดงปากกระโดนจะมาให้กำลังแรงใจแม่โขงเอกนาวาจะเป็นจระเข้ขวางของหรือเปล่าจะได้ถึงสี่แม่น้ำเอาละครับดูกันต่อไปว่าตอนนี้ไม่มีใครยอมใครไม่มีใครย่นใครย่อเอาละเว้ยจักรนารายณ์ตีขุมจังหวะตีขุมจังหวะขุมเชิงดูสถานการณ์จะแม่โขงสับแหลกแลกหมัดเข้ามาแล้
เอาละโว้ยดูสิว่าจักรนารายณ์ช่วงยาวสาวลึกๆปักงาปักขึ้นมาดูสิว่าแม่โขงเอกนาวาแม่โขงเอกนาวายังไม่ลดละความยาวค่อยๆดึงขึ้นมาดึงไล่ขึ้นมาดึงเบียดขึ้นมาดึงสตกโยกตามขึ้นมาไทยแลนด์สุดท้ายดูสิว่าแม่โขงไล่บีว่าแล้วแม่โขงไล่บีจักรนารายณ์หนีจักรนารายณ์หนีจักรนารายณ์หนีเข้า
ว เส้นชัย
ครับกรรมการขออนุญาตตัดสินให้เรือที่ชนะ
เที่ยวแรกนะคะ เป็นจักรนารายณ์จากจังหวัดสระบุรีค่ะ จากอำเภอเสาให้คว้าชัยชนะไปได้ก่อนค่ะ
เต็มสูบเลยค่ะโค้ชแปะนะคะหัวเรือพี่ผันหน้าขาวท้ายเรือใส่กันตั้งแต่ออกสตาร์ทยันเข้าเส้นชัย ม้วนเดียวจบแบบสบายสบายเลยค่ะ เก็บชัยชนะไปได้ก่อนในเที่ยวแรกนะคะ ขณะที่แม่โขงเอกนาวาเองน่าจะใส่เต็มมาตั้งแต่รอบก่อนหน้านี้นะคะทำให้ เร็วแรงอาจจะยังสู้ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูเที่ยวสองนะคะว่าจะ ปรับเทคนิคจะไปวางแผนใหม่ยังไงสำหรับแม่โขงเอกนาวา
ค่ะ โอ้แต่ว่ามาคราวนี้จักรนารายณ์ก็เห็นบอกว่าเตรียมทีมซุ่มซ้อมมาดีนะคะ มาทั้งเรือพี่เรือน้องค่ะ
จัดหนักจัดเต็มเลยค่ะจะเห็นนะคะไม่แผ่วเลยตั้งแต่ออกสตาร์ทนะคะ เรียกว่าม้วนเดียวจบจริงๆ
ค่ะ แต่เท่าที่ดูนะคะ สภาพน้ำท่าก็ไม่มีร่องน้ำไหนได้เปรียบเสียเปรียบนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นเหมือนคลอง แล้วก็มีพนังกั้นด้วย
น้ำค่อนข้างนิ่งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าน้ำจะสูงหน่อยจาก
ดาทองค่ะอันนี้ก็
โอ้โห
FC เหนียวแน่นเหมือนกันนะคะ
ค่ะ แค่ชื่อฉันก็เกรงขามแล้วนะคะ จักรนารายณ์แชมป์เก่าค่ะ 30 ฝีพาย เจอแม่โขงเอกนาวาไปดูกัน
การพันทองดำปักเรือซัดกันในความร้ายกาจชะกาจการเป็นการพายชิงถ้วยพระราชทานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนี่มาร่องน้ำแดงในน้ำเรือดีแม่โขงเอกนาวาเอกนาวานักราปัตมาใส่เสื้อแดงเจอร่องน้ำน้ำเงินเรือเก่งของสจวิจักโพใบสจโดงในน้ำจักรนารายจักรนารายผายบทผายบี้ผายขยี้บี้ขึ้นมาร่องน้ำน้ำเงินเอาละเว้ยร่องน้ำน้ำเงินผายบี้ผายบี้แต่ว่าแม่โขงเอกนาวาจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่มาแล้วประมาณ150 เมตรแรก150 เมตรแรกจักรนารายเริ่มจะเบียดเสียดแทรกแลกกันมาแล้วก็เหลื่อมล้ำนำมาแล้วเว้ย
เอาละเว้ยดูต้องไอ้ต้องชื่นชมเรือทั้งสองลำแม่เขาเรียกว่าทะเลาะกันไม่เลิกไม่ยอมปล่อยแม่ของเอกนาวาในร่องน้ำสีแดงพายมาทีทีพายมาทีทีเพิ่งมาโดนบี้ตอนนี้จากนารายณ์เพิ่งมาบี้ตอนนี้แต่ก็ยังไม่ยอมให้บี้ยังไม่ขยอมให้ขยำให้ขยำง่ายๆเอาละเว้ยอย่างอาจารย์ขวัญบอกว่าใครจะพายเพื่อเจ๊งใครจะพายเพื่อเจ้าใครจะเจี๊ยใครจะเจ๊งใครจะเจ้าดูกันต่อไป
ว่าแล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าสู้ตายถวายแหวนสู้ตายถวายชีวิตต่างคนต่างเคาะต่างคนต่างเถิดเอาลุยดูเจ้าแม่โขงแม่โขงเอกนาวาแม่โขงเอกนาวาไล่เบียดไล่บี้ดูจากนารายจอกนาราปุ้ยประดาทองเหมาะแงะซ้ายแงะขวาค่อยๆเคาะปักปักปักแล้วก็ปล่อยเรือจากนารายหนีเข้า
เส้นชัย
ก็เป็นอีกหนึ่งเที่ยวค่ะที่จักรนารายณ์เก็บชัยชนะได้อย่างไม่ยากเย็นแบบนี้สจโด่งหวังจะคว้าทั้ง2แชมป์เลยหรือเปล่าคะทั้ง30แล้วก็55ด้วย
ใช่ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เห็นเมื่อกี้แวบๆอยู่ฝั่งร่องน้ำน้ำเงินน่ะ
มี
เรียบร้อยค่ะจากนารายณ์นะคะ
ครับจาก
ค่ะ
คว้าแชมป์ 30 ฝีพายก่อน1ค่ะ
นารายณ์ ครับ ก็สนับสนุนโดยสิงห์นะครับบริษัทสิงห์ นี่แหละครับเห็นชัดเจนเทพนรสิงห์88ก็มีสิงห์เขาสนับสนุนกันมานาน
ค่ะ
นะครับเป็น10
ค่ะ
ปีแล้วตั้งแต่ยุค ท่านชลิตเทพโพใบยังหนุ่มๆอยู่มาผมไปเดินดูเมื่อตะกี้เนี่ยจะเห็นว่าบรรดาฝีพายเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาเหลือเกินคุณอ๋อยคุณกุ้งในเรื่องของความแข็งแรงของร่างกายนะ
ค่ะ วิทยาศาสตร์การกีฬาเหรอคะ
โอ้โหเข้ามาช่วยเยอะเขาบอกใช้เข้า weight training ยกน้ำหนักเข้าช่วยอะไรต่ออะไรเยอะแยะแล้วเดินผ่านข้างหลังมองข้างหลังนี่เป็นปีกยิ่งกว่าใหญ่กว่านักว่ายน้ำอีก
ค่ะ ปกติเราจะเห็นนักว่ายน้ำนะคะที่ส่วนใหญ่ช่วงไหล่จะใหญ่
ใช่ปีกใหญ่ๆนะ
ก็จะมีนักกีฬาทีมชาติเป็นไอดอลนะคะเพราะฉะนั้นฝีพายชาวบ้านฝีพายรับจ้างก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะเพื่อที่จะสู้กันได้อย่างสูสี
เพราะฉะนั้นใช่ ก็เอาเข้ามาช่วยเยอะ
ทุกวัน
ค่ะ
นะครับ
นี้ไม่มีแล้วนะอ้วนเพจพรุงพุ้ยไม่มีค่ะโอ้
ไม่มีแขนกล้ามเนื้อหัวไหล่นี่จะต้องแข็งปึกนะครับกล้ามเนื้อแผ่นหน้าอกนะครับต้องแข็งแรงมอง
ค่ะ
ค่ะ
ข้างหลังมองข้างหน้านี่โอ้โหนึกว่าประเภทชายงาม ลงเข้าลงประกวดอะ
สามารถไปประกวดเพาะกายต่อได้
สบาย
แล้ว
ต่อยอดได้
สบายเลย
อยู่ดูอย่างในท้ายจากนารายณ์กับเทพนรสิงห์88พี่ผันหน้าขาวเนี่ยโอ้โหรับ2จ็อบนะคะแล้วก็ร่างพี่แกนี่บึกมากๆเลย
เลย ค่ะ
แล้วไม่ใช่ตัวเล็กๆนะตัวใหญ่กว่าผมอีกนะให้เห็นเนี่ยน้ำหนัก
นะคะ
80-90 ทั้งนั้นอ่ะ
ค่ะโอ้โหรูปร่างฟิตเลยนะคะ
โอ้โห ก็ถือว่า
เนี่ยถือว่าเป็นวิวัฒนาการนะคะเป็นความแปลกใหม่แล้วก็ใช้คำว่าเป็นพัฒนาในวงการกีฬาไม่ใช่ว่าเรือยาวประเพณีจะต้องเป็นแบบโอ้มีแต่ชาวบ้านที่แบบว่าโอ้
ใช่ อ่ะ ชาวบ้านอย่างเดียวมัน